สวัสดีครับ ก็วัดครับ จริงๆไม่มีไม่มีอู่ครับไม่มีอู่ครับ
ครับ
เราก็ทำของของตัวเองอะไรเงี้ยครับเป็นเถื่อน
ครับ
custom อะไรประมาณเนี้ยครับ สไตล์ของของการทำรถ
ก็คือจริงๆแล้วบ้านก็เป็นเหมือนเป็นโรงเหล็กอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
อ่าก็เลยเอาความสามารถตรงนั้น
ครับ
มาสร้างรถ
ทำเล่นทำเล่น
แต่วิ่งได้จริง
วิ่งได้จริงครับ
เรียกว่าเป็นเหมือนรถเปิดตัวของวัดเลย
ใช่ครับ ด้วยด้วยรูปทรงของมันอะไรเงี้ยครับ มันก็น่าจะหลายๆคนก็คงชอบเงี้ยแปลกแตกต่างครับผม
เราสเปคเลยป่ะว่าต้องเป็นเจ็ดสิบแวนเท่านั้น
ไม่ไม่ได้สเปคจริงๆอ่ะคันนี้ตั้งใจทีแรกอะซื้อมาว่าจะยำของอีกคันหนึ่งอะใส่
อ่า
อ่าครับผมแต่พอทำไปทำมาก็เสียดายมันมันมาได้โดยที่ไม่ต้องยำก็ได้ เราก็เลยทำมันขึ้นมาอีกคันหนึ่ง
เสร็จปุ๊บตอนแรกคอนเซ็ปต์ที่เราวางไว้ในหัวก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้เลยป่ะแต่คิดว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็
เออ
ไอไอเปลือกมันเนี่ยไม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกคือไม่ได้คิดมาก่อน
อ่า
แต่ด้วยว่าตัวรถเนี่ย ตัวอื่นๆเนี่ยชิ้นอื่นๆเนี่ยมันยังดีอยู่รถคันนี้มันมันจอดเอ่ออยู่ใต้ชายคามันก็เลยผุเป็นบางจุด
อ่า
ก็เลยเสียดายที่ที่จะทำสี
อันนี้คือสีเดิม
อ่าสีเดิมครับสีเดิมตั้งแต่ได้มายังยังไม่เคยทำครับก็เลย
ครับ ครับ
ลองซ่อมดูซ่อมเป็นจุดๆโดยที่ไม่ทำสีเอาอย่างนี้แล้วกันลองลองปะดูครับ
โทษนะครับอาจมีนิมิตอะไรถึงจะคิดได้แบบเนี้ยเออ
<laughs> เครื่องบินรบ สมัยก่อนอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อ๋อ อ่า
มันก็จะออกแนวประมาณนี้คือเคยเคยเข้าไปหา search ดูว่าการซ่อมโลหะมันมีแบบไหนบ้างนอกจากการเชื่อม
ครับ
มันก็คือการ rivet เย็บ
อ๋อคือรีเวทตัวนี้ยิงเข้าไป
ใช่ใช่ครับอันอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นวิธีการซ่อมโลหะเหมือนกัน ก็เลยก็เลยลองทำแบบนี้ดูมันไม่มีใครเอามาทำใส่กับรถเราก็เลยทำซะเลย
ปกติแล้วเขาก็จะอ่าเครื่องบินมีคือเขาต่อจากลงแต่ว่า
ใช่พวกถังสติมรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นอะไรประมาณเนี้ยจะเป็นหมุดเย็บ
อ่า แต่ผมมองว่ามันมันก็มีเสน่ห์มากนะสำหรับรถเก่าคือดูแล้วมันเป็นแบบมันเด่นนะ
ครับ คันนี้มันเป็นรถถุงลมเคยอยากอยากที่จะทำถุงลมอยู่แล้ว อันนี้ก็เลยลองทำเล่นดูว่ามันมันจะเป็นแบบไหน ครับก็มันก็ได้ออกมาประมาณนี้ครับเป็นมันเป็นรถวิจัยด้วยครับเราเราทดลองทำเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
ช่วงล่างเนี่ยมันไม่เดิมละ
ไม่เดิม
ครับ
แต่เดิมข้างหลังเนี่ยมันเป็นแหนบ
อ่า
ชุดแรกผมก็เซตถุงลมใส่กับแหนบ
อืม
มันก็ขี่ได้ในระดับหนึ่ง เลยอยากที่จะลองทำให้มันเป็น four link ดู ก็เลย รื้อทำใหม่เอาชุดแหนบออกทำเป็น four link ใหม่
ครับ
ทำจุดยึดใหม่อะไรเงี้ยก็ยังเป็น four link แล้วก็มีถุงลมด้วย
อ่าฮะ
ครับผมใส่เข้าไปในคันนี้
มันดีกว่ายังไง
เอ่อผมว่า มันน่าจะ firm กว่าเพราะแหนบอ่ะเราถอดออกอ่ะแหนบมันจะเหลือแค่สองแผ่นแต่พอมันเป็น four link เนี่ยความแข็งแรงมันก็มีมากกว่าในการยึดรับตัวเพลาหลัง
เพราะ อ่าเพราะว่ามันมีจุดยึด
มันจะไม่เต้นแน่นอนเพราะแหนบมันจะกระพืออะไรเงี้ยเวลาเราเราขับเร็วหรือออกตัวแรง
อ่าเพราะว่าแหนบมันไม่มี four link อันนี้เอามาจากไหน
ๆสร้างเลยครับ
ครับ
เป็นก็คือสร้างใหม่เลยไม่ได้เอาของรุ่นไหนมาใส่
ครับ
หาระยะแล้วเราก็ทำเลยแขนบนแขนล่างอยากได้ความยาวเท่านี้
เอาจริงๆมันก็จะคล้ายๆกับ เค อี เจ็ดสิบ ที่ไม่ใช่แวน
ใช่
อ่าแล้วก็ เอ แปดหก
แต่ไปเอาพวกนั้นมาใส่เลยไม่ได้ครับมันความยาวด้วยแล้วก็พื้นฐานของตัวรถอ่ะมันไม่สามารถครับ
อ่า อ๋อคืออีนี่มันช่วงล่างเป็นแหนบมันไม่มีซุ้ม
ใช่ใช่ ไม่มีอุโมงค์ที่ว่าจะขึ้นมารับแบบนั้น มันก็เลยต้องทำให้มันเข้ากับพื้นที่ที่มันมีก็ดูว่าตรงไหนที่ว่ามันแข็งแรงแล้วก็เสริมเข้าไปแล้วก็อยากได้แขนบนเนี่ยยาวเท่านี้แขนล่างยาวเท่านี้อะไรประมาณนี้ครับเวลามันขึ้นเหวี่ยงเนี่ยเราก็ดูองศารัศมีการทำงานของมันเนี่ยไม่ให้มันงัดแบบเสียศูนย์อะไรเงี้ยครับพี่ก็เลยทำใส่เข้าไป
อ่า ปกติมันจะเหวี่ยงขึ้นโค้งแบบนี้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่จะโค้งมากๆก็ลองดูว่าถ้าถ้าข้างบนมันเท่านี้ข้างล่างเท่านี้เวลามันขึ้นลงเนี่ยเพลามันจะงัดไหมหรือว่ามันจะขึ้นลงในระดับระระนาบที่มันไม่งัดเพลากลาง
แล้ววัดมี อันนี้เราเป็น drawing หรือว่าเป็นโปรแกรม simulate ได้เลย
ก็คือทดลองทำ
อ่า
ครับผมไม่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 ได้แบบไปไอ้นี่เลยครับเพราะว่าใช่เพราะไอ้ตัวลิงก์เราอะมันปรับได้อยู่แล้วอืมก็ศึกษาหาข้อมูลตามเว็บไซต์อะไรเงี้ยครับข้างหน้าก็ก็เป็นโช้คปกติแต่ว่าก็ใส่เป็นถุงลมบอจอยใช่ครับบอจอยชุดใหญ่เลยครับใส่เข้าไป
อ่า มันใช้กับแปดหกได้
ใช้ได้ครับใช้กับแปดหกได้
ครับ โอเคแล้วก็มาถึงเรื่องล้อคันนี้ก็คือล้อเนี่ยจะมีเสน่ห์นะครับ
ครับ
คือขอบสิบสี่สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นขอบสิบสามอ้วนๆลึกๆ
ครับ
แต่ว่าสมัยใหม่ก็ต้องสิบสี่เพราะว่า
สิบสี่
ผมว่าสิบสามยามคงหายากแล้วแหละ
ก็สิบสี่หายากพอสมควรเหมือนกันครับ
นะ แต่สิบสามเนี่ยราคาโหดนะสิบสามลึกๆเนี่ยโคตรโหดอ่ะ
แพงแพงมากครับ
เพราะมันเป็นขนาดที่รถยุคนั้นใช้จริงๆอ่าโอเคครับล้อล้อหน้าของ
ใช่ครับ ก็เป็นวัตนาเบ้ครับ
ไทป์ไหนครับ
ข้างหน้าจะเป็นท้าย B
ครับ
เจ็ดครึ่งครับ
อ่า
สิบสี่ข้างหลังก็จะเป็นท้าย R ครับแปดครึ่ง
วาตานาเบ้เป็นลายกล้วยเหมือนกันแต่สังเกตหน้าหลังจริงไม่ก้านไม่เหมือนขอบไม่เหมือน
ใช่ ครับ ใช่ครับ
อ่ะมาดูไงว่า A type B type R type อ่ะวัด
ก็ความลึก <laughs> ท้าย
สอนหน่อย ครับ
A เนี่ยมันก็จะตื้นสุด
ครับ
ด้วย offset ของมันเนี่ยครับแล้วก็ B เนี่ยก็ถัดลงมาครับผม แล้ว ก็ท้าย R
A type ก็จะเป็นแบน
ใช่ใช่จะเป็นแบนครับ offset จะน้อยน้อยกว่าเขาพวก stand ของล้อเนี่ยมันก็จะไปอีกแบบหนึ่ง
อ่ะ
ครับผมแล้วก็ท้าย R ก็จะลึกเลย
ถ้าสังเกตก้านดีๆเนี่ย
จะโค้งกว่าและเล็กลงใช่
จะโค้งอ่า
การจะสั้นแล้วก็โค้งครับ
โลโก้วาตา อยู่ที่ก้านเขาว่าแพง
ครับมันเป็นรุ่นเก่าครับเป็นรุ่นเก่าครับซึ่งหาสภาพที่มันจะไม่รั่วซึมหรือเป็นตามดเนี่ยก็
ครับ
ยากหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
คันนี้ก็จะใช้น็อตก็เป็นน็อตวาตาด้วยครับ
อ่าคืออย่างนี้ครับคือเวลาเราขันเนี่ย ถ้าน็อตปกติเนี่ยมันจะไปเบียดเนื้อ
ครับ
ทำให้เนื้อมันยุบ
แล้วก็มีตัวการขโมยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ซึ่งมันจะมีกุญแจที่ว่ามันเป็นรหัส number ของมันเลยตัวอื่นมาก็ไขไม่ออกอันนั้น
เทคโนโลยีเขาไม่ธรรมดานะผมว่า
ใช่ เป็นแม่เหล็กแบบไหนก็ผมยังไม่รู้เลยครับ
เออ
แล้วมันจะดูดลงมาแบบในระยะที่มันพอดีถึงจะเอาออกได้
ครับ
เอาเราเอาแม่เหล็กแรงๆลองดูดดูก็ไม่ไม่เอาไม่ออกไม่ได้ก็หมุนฟรีอยู่อย่างนั้น
อันนี้ก็ดูเหมือนดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะแต่จริงๆก็มีของเยอะเหมือนกัน
เครื่องตัวนี้ ก็ครับผมก็ ห้าเค ตรงรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ครับสำหรับรถแวนเกียร์ธรรมดาแคมก็จะเป็น ที อาร์ ดี ครับก็เป็นลูกซิ่งสูตรของทาง Power by Luck
ช่างรัก
ใช่ช่างรักเขาจัดให้ใช่ก็เป็นสูตรของเขาก็
ช่างรักบางพี อ่าฮะ
ไม่ไม่ใช่ลูกโตโยต้าแล้วล่ะแต่เขาก็ทำมาเล่นมาเขาก็จะอันเนี้ยดีเพราะอันนี้ก็เป็น
ครับ อืม
เรียกได้ว่าเครื่องเนี่ยทำที่เขา ครับผมเขาก็อะไรดีเขาก็ใส่มาให้หมดเลย
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นพวกแคมก็จะเป็น ที อาร์ ดี สปริง ที อาร์ ดี ข้างในเนี่ยโดยมากจะเป็น ที อาร์ ดี ทั้งหมดคลัตช์ก็ ทีอาร์
อ่า
ดี อะไรประมาณนี้ครับคาบิลเป็นโซเล็กสี่สิบมิล
ครับ
กำลังดีสำหรับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ไม่อ้วนเกินไปครับผม
ถ้าใส่สี่ห้าเนี่ยมันก็จะท่วม
เยอะท่วมครับ
ครับหน้าแปลนไอดี
อ๋อใช่ครับเป็นของอ่าของ
เออ
เอส เค
ไม่ใช่ เอส เค เอส นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอส เค ซังโย
อ้าวครับโอเค
อ่าครับผม
เป็นของเก่าเก็บ
เป็นของใช่ครับเป็นของตรงยุคตั้งแต่นู้นมาเลยก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนมาบ้างแต่อันเนี้ยที่ผมได้มาได้ขึ้นมาจากเรือ
อ๋อ
ครับผมเขาเขาเลิกเล่นแล้วก็ก็คือมันด้วยตัวคอที่เป็นมิเนียมไม่ค่อยเหมาะกับเรือเขาก็เลยขายมาให้
ครับ
ภายในก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นสีดำทั้งหมดเลยครับคอนโซลดำสีมงกุฎ
แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยดูจะเดิมแต่ก็ไม่เดิม
ก็ใช่ครับก็ไม่เดิมครับมันก็เป็นตัวของไฮโซสมัยนั้นของเดิมมันอาจจะไม่มีอ่าลายไม้จะไม่มีลายไม้เราก็เอาตัวนี้มาใส่
ก็จะเป็นพลาสติกดื้อๆเลย
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็น
ใช่
ลายไม้ครึ่งนึงแล้วก็มีหนังด้วยเราไม่ได้หุ้มเสริมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ครับก็คือของเดิมเขาเลยแล้วก็โลโก้ก็ได้เป็นสีมงกุฎมาใส่
สีปุ๊บแล้วมีดอกไม้ข้างบน
ใช่ใช่ใช่
มงกุฎดอกไม้อ่าโอเค
ตรงกันกับ กระจังหน้าครับผม โอเกียร์
เกียร์ดีเนาะ
ที อาร์ดี ครับผมตู้แอร์เดิมครับแต่ก็มีมีทำมี custom เพิ่มตรงช่วงพัดลมแอร์ตรงคอนโซลกลางตรงนั้นนะครับเบาะเป็นของพี่ล้อมครับเป็นทรง Autolook หลัง Kevlar
เบล
มีมี belt ของ ของสกอตฝั่งนู้นครับผม
อ่าครับผม
ตัวเดียวครับฝั่งนี้ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ครับ
อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับหลังคาถลกทุกคัน เออ
ใช่ใช่หลังคาถลกทุกคัน
ครับไปเอาหลังคาอะไรมาใส่
แล้วก็ ก็เป็นของทางยุโรปครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นของวีบัตโต้ ยี่ห้อของเขา ครับผม
ที่เขาชอบทำใส่พวกโฟล์กแวนอะไรพวกนั้นป่ะ
ใช่ใช่พวกโฟล์เฟียสเซียสอะไรพวกเนี้ยครับทางยุโรปเขาจะใส่แบบนี้
ครับ อันนี้คือเป็นก็เท่ากับเป็นของแต่งของยุโรป
ใช่พี่มันมันไม่ใช่ของเดิมของรถรุ่นนั้นๆที่นู่นเขาก็จะทำใส่ให้รถลูกค้าอะไรประมาณเนี้ย
ครับแล้วสิ่งที่
ใช่
create ที่สุดคือกูสงสัยมากเลยคือเนี่ย
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ผม create ครับ
ครับ
มันก็มีที่มาพี่ไม่งั้นคงไม่มาอยู่ตรงนี้
ก็คนนี้ตัวจริงป่ะครับ
ตัวจริงตัวจริง
โอ้คนนี้ตัวจริง
<laughs>
จุดที่วัดรู้สึกว่าภูมิใจที่สุดในรถคันนี้
มันก็รวมๆอะพี่ก็คือทำให้มันลงตัวมันหลายๆอย่างเราก็ทำมันก็ก็พอใจทุกจุดอะนะถ้าถามถึงนะครับทั้งจะเป็น ลุคที่เห็นสีมันไม่ต้องวิ้งก็ได้ ประมาณนี้ครับแห้งๆดิบๆใช่
ดูแบบ ดิบๆเถื่อนๆแห้งๆอ่า
ใช่ใช่ มันมันก็เป็น มันก็เป็นตัวเราอะไรเงี้ยครับพอรถผมแต่ละคันที่เห็นก็คือไม่มีนะครับสีเงา
อ่ะ แล้วก็เรียกว่าสนุกสนานกันนะครับสำหรับไอเดียเรียกว่าเถื่อน custom เป็นฉายาของวัดไปแล้วตอนนี้
ๆใช่ ใช่ใช่
เดี๋ยวคันนี้ยังไม่พอนะครับมีออกลูกออกหลานมาอีกนะครับเดี๋ยวเราไปเจอคันหนึ่งที่เรียกว่า
ครับ
เถื่อนแบบหาที่สุดไม่ได้นะครับจะเป็นคันไหนติดตามชมครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะวัด
<laughs> ครับผม
เถื่อนนะ
เตือนคาตอม
เถื่อน custom มากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
Return to Retro ออนไลน์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ